ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ตั้งแต่ตอนแปดขวบน่าจะจมูกจะไหลตลอด แล้วก็คันจมูก
นะครับแพ้น้ำหอม
ใช่ครับ คันจมูกตลอด
แพ้ฝุ่นอีก
ครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่น จะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก มันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้
เออเหมือนเหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอดใช่ไหมฮะ
นั่งนั่ง ใช่ เพราะว่าพอหายใจแบบให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณเพียงแค่
อืม
ห้า วินาทีครับ มันก็จะหมดตอนที่ผมทดลองทานผลิตภัณฑ์นะครับผมหยุดทานผลิตภัณฑ์อ่าภูมิแพ้ของผมเองทุกอย่าง
ครับอะไร ครับ
นะฮะห้าวันปุ๊บเนี่ยอาการเริ่มขึ้นเลยอัตโนมัตินอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง
อืม
คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก สี่ เม็ดอ่ามันไม่ใช่ยาทำทำไมมันหายเร็วขนาดนั้น ก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับอืม
วันแรกที่ผมเข้ามามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะตอนเนี้ยผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้
นี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ